อะไรเอ่ยเนี่ยอะไรเอ่ย อ่ะหยิบให้แม่หน่อยหยิบให้แม่หน่อยหยิบให้แม่หน่อยเร็วๆเนี่ย ถุงเงิน เมื่อกี้ยังจะหยิบอยู่มาหยิบมาอันนึงไอ้ขอ ได้อะไรเอ่ย เอาอีกแล้วเอามาให้แม่เลย ถุงเงิน ได้5นะจ๊ะทุกคนได้5นะจ๊ะมาเร็ว มาเอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่แม่ขอแม่ขอแม่ขอ มาเอาใหม่เร็วๆมาหยิบอีกหนึ่งแล้วเร็ว ได้8นะจ๊ะ8นะจ๊ะได้8จ้ะ <laughs> ได้อีกแล้วหนึ่งได้อีกแล้วหนึ่ง ได้6จ้า ได้6หรือ9 9หรือ6ได้9ได้9จ้ะดื้อดื้ออ้อเจ็บเจ็บเจ็บ พอแล้วไปออกข้างนอกก่อนไปเดี๋ยวแม่ดูนี่ก่อน วันนี้ถุงเงินให้5 8 9ถุงเงินให้หวยจ้าถุงเงินให้หวย589จ้า589 598ดูเอานะจ๊ะดูเอานะจ๊ะ589จ้า นี่ น้องถุงเงินให้โชคนะจ๊ะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางได้จ้า ถุงเงินขาบกระดาษให้จ้ะ ถุงเงินให้หวยถุงเงินให้หวยถุงเงินให้หวย ถุงเงิน ถุงเงิน ให้หวยแม่เหรอให้หวยแม่เหรอให้หวยแม่เหรอคะ สวัสดีค่ะ ทำหน้าตาดูทำหน้าตาดูทำหน้าตาสิ ดูทำหน้าทำตาสิ แอบถ่ายมาดื้อ แอบถ่ายมาดื้อ ถ้าถูกแล้วอย่าลืมถุงเงินนะจ๊ะดิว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  หัวหมอม เด้ออี ถุงเงิน เอินเด้ งอนเมื่อกี้ไปเล่น อยู่ข้างหลังแม่แม่ทับขาเอา <laughs> นางงอนนางงอนหนูหมางอนหมางอนหมางอน ถุงเงินงอนแม่เหรองอนแม่เหรอเปื่อนหมดแล้ว อาบน้ำเมื่อวานนี่เปื้อนอีกแล้วเปื้อนอีกแล้วเปื้อนอีกแล้ว เปื้อนอีกแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ดู ถุงเงินถุงเงินเป็นหมาขี้เล่นแล้วก็ขี้ดื้อ ไม่อยู่นิ่ง เฮ้ยขักกระต่าย ดองแดงดองแดงอยู่มืดมือ ถุงเงิน อย่า เบิ่งดูเบิ่งดู เห็บจังไรยังสิเหมือดเนาะ ตัวพี่ยังไม่ได้อาบน้ำ ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินครับ ถุงเงินครับ ดื้อเป็นลิงเลยนะเราอะ มันหมาหรือมันลิงเนี่ย ไซบีลิงมา ไซบีลิง